ประวัติอองทีฮา แฟนหนุ่มคลาวเดีย ไม่ธรรมดา ติด1 ใน 10 ของโลกสำหรับคลาวเดียจักรพันธ์ที่ตอนนี้ความรักกำลังหวานถึงขั้นสุด แถมเจ้าตัวยังขยันโพสต์ภาพคู่ลงโซเชียลอยู่ตลอดแต่งานนี้ก็ไม่วายมีข่าวมาว่า สาวคลาวเดียยอมคบกับแฟนคนนี้ก็เพราะฝ่ายชายรวย นั่นเอง ล่าสุดคลาวเดียได้มาเปิดใจผ่านทางรายการ เรื่องความรักตอนนี้กำลังสวีทเลยคบกันมา10 ปีแล้วใช่ไหมตอนนี้ขึ้นปีที่10แล้วก็ดีค่ะ ก็ยังหวานแหววกันเหมือนเดิม สดชื่น เขาชื่ออองทีฮา เราเรียกเขาว่าที่รัก เขาพูดไทยได้ เพราะเขาเกิดที่นี่ คือเขาเรียนนานาชาติที่นี่ ก็เหมือนคนไทยเรียนนานาชาติแล้วไปเรียนต่ออเมริกา แล้วรู้จักกันได้ยังไง คือรู้จักกันที่ร้านอาหารเพื่อน คือร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้จักกับเพื่อนเขา วันนั้นก็แบบไปทานข้าวกัน แล้วเขาเดินมาบอกว่าสวยจังเลยนะ เราก็ตกใจทำไมมาเต็มจังเลย เขาก็พยายามจะขอเบอร์ เราก็ไม่ยอมให้ จนตอนหลังก็แบบพยายามมาก ก็เลยให้ไปก็ได้ พยายามมากยังไง ก็ย้ายโต๊ะมานั่งด้วย พยายามจะคุยด้วย แล้วเขารู้จักเพื่อนคลาวเดียเกือบหมด เขาก็ให้เพื่อนช่วย เพื่อนขออะไรอย่างนี้ ตอนแรกเราเก๊กไง ไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าให้เบอร์ด้วย ไม่ให้ดีกว่า แต่พอตอนหลังก็แบบ ก็ได้เอาไป ตอนครั้งแรกที่เราเห็นเขา เรารู้สึกว่าเขาน่ารักไหม คือตอนแรกเรายังไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เพราะยังไม่รู้จักนิสัย ก็แค่รู้สึกว่าคนนี้มาแรงจังเลย มาจีบหนักมาก คือแบบจะยังไง แล้วเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่เมืองไทย ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้แล้ว เขากลับมาเมืองไทยปีละ2 อาทิตย์ มาเจอเพื่อนมาเจอเรา ตอนนั้นเราก็แบบลองคุยดู เขาก็พยายามเจอเราใน2 อาทิตย์ที่เหลืออยู่เมืองไทย ตอนแรกไม่คิดว่าจะ work ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันไกล เวลามีข่าวออกมา เขาจะพาดหัวว่าเป็นไฮโซพันล้านจริงไหม ไม่ทำพลังงานไฟฟ้า ทำโซล่าฟาร์มที่พม่า ตอนนี้สร้างอยู่ ก็ค่อนข้างใหญ่ น่าจะ1 ใน 10 ของโลก แล้วก็มีไบโอเมกอยู่ที่ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์ คุณออง เป็นมหาเศรษฐีรวยมากในพม่า ไม่ เขาเป็นคนทำงานค่ะ บ้านเขาก็มีฐานะ แต่อย่าไปเรียกว่ามหาเศรษฐี ขนาดนั้น เพราะเขาไม่ใช่มหาเศรษฐีหมื่นล้าน แบบที่ข่าวพูด เพียงแต่ว่าโปรเจกต์เขามันใหญ่มาก เขาทำงานเอง แล้วตัวเขาก็ไม่ได้ใช้เส้นที่บ้านเลย เขาเป็นคนทำงานหนัก ทำงานแบบตั้งใจจริงๆ เป็นคนเอาการเอางาน แล้วเขาทำงานเก่ง ส่วนที่บ้านทางฝั่งบ้านคุณพ่อ เป็นทหาร คุณพ่อเป็นทหารแต่เกษียณแล้ว คุณแม่ทำมูลนิธิ ส่วนคุณอองเนี่ยทำเกี่ยวกับไฟฟ้าพวกพลังงานไฟฟ้าค่ะ อนาคตต้องอยู่พม่าหรือเมืองไทย คลาวเดียอยู่ไทยค่ะ เขามีออฟฟิศอยู่ทั้งพม่าและไทย บางทีก็ไปพม่ากับเขาบ้าง ช่วงเรามีงานก็อยู่ที่นี่ คบกัน10 ปี มีคุยเรื่อง plan แต่งงานบ้างไหม ถามว่าอยากแต่งไหม คงไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากแต่งหรอก แต่ว่าไม่เร่งรัด คลาวเดียไม่อยากไปเร่งรัดใคร เพื่อให้มาแต่งกับเรา สุดท้ายเขาไม่ได้อยากขอเราแต่งจริงๆ คือถ้าเขามาขอเมื่อไหร่เราก็พร้อมอยู่แล้ว หลายคนเมาว่าระดับคลาวเดีย แฟนต้องหล่อกว่านี้ แต่สำหรับคนนี้ที่คบเพราะรวยจริงหรือเปล่า จริงๆคบเพราะว่ารักนะคะ คือเขาไม่ได้ใช้ตังจากที่บ้าน